สวัสดีค่ะเด็กๆ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ในช่วงบ่ายนี้มาพบกับคุณครูก้อยในรายวิชาประวัติศาสตร์ในสัปดาห์ที่ 9 นี้คุณครูก้อยจะพานักเรียนทั้งหมดนะคะ ไปสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นกันก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ ให้นักเรียนดูภาพนี้ก่อน อันนี้เป็นโบราณสถานนะคะ และก็เป็นหนึ่งในการท่องเที่ยวของจังหวัดสุโขทัยนะคะ มีรูปภาพ มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ นักท่องเที่ยวก็ได้ไปเที่ยวชมนะคะ ตามที่ภาพที่นักเรียนได้เห็นนะคะ ในหน้าจอนี้ อันนี้เป็นโบราณสถานหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยนะคะ มี ประติมากรรมพระพุทธรูปนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คู่บ้านคู่เมือง สถานที่ท่องเที่ยว อาหารการกินนะคะ รวมถึงภาพถ่ายบรรยากาศต่างๆ เอาละค่ะ ทีนี้คุณครูมีคำถามให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ ข้อที่ 1 หากนักเรียนต้องการทราบประวัติความเป็นมาของจังหวัดสุโขทัย นักเรียนจะต้องทำอย่างไร ถ้าเป็นในยุคของนักเรียนนะคะ ถ้าเราอยากจะทราบประวัติความเป็นมาของจังหวัดสุโขทัย เราก็เสิร์ชเข้าในโทรศัพท์มือถือ ถามพี่ Google ใช่ไหมคะ เพราะว่ายุคสมัยของเรานี้นะคะ อะไรก็สะดวกสบาย แต่ถ้าในอดีต เรายังไม่มีมือถือเราจะทำยังไง โอ้โห เราก็ต้องไปที่ห้องสมุดใช่ไหมคะ ไปสืบค้นใช่ไหมคะ หนังสือเล่มใหญ่ๆ เล่มโตๆ อาจจะเป็นบันทึกของจังหวัดสุโขทัยใช่ไหมคะ ไปดูโบราณสถานโบราณวัตถุนะคะ หรือไปฟังจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญคำบอกเล่านะคะ หรือ ศึกษาจากตำนาน โอ้โห นี่คือคนในอดีตนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทันสมัยนะคะ มีมือถือเครื่องเดียวเที่ยวได้ทั่วโลกนะคะ เอาละค่ะ ข้อที่ 2 หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่พบในท้องถิ่นมันมีความสำคัญอย่างไร มันมีความสำคัญค่ะ เพราะว่าหนึ่งในนั้นมันเป็นประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นของเราใช่ไหมคะ เพราะเราก็อยากจะทราบว่าในอดีตท้องถิ่นของเราที่เราอาศัยอยู่เนี้ยมันมีประวัติความเป็นมาอย่างไรใช่ไหมคะ เด็กๆ เอาละค่ะ ข้อที่ 3 ถ้าเราจะศึกษาเรื่องราวให้น่าเชื่อถือมากที่สุด ถ้าไม่ใช่วิธีทางประวัติศาสตร์ ถ้าไม่ใช่วิธีทางประวัติศาสตร์ ความน่าเชื่อถือของเรา เราก็จะต้องถามจากผู้รู้ถูกต้องไหมคะ ผู้ที่เขาเกิดก่อนเรา ถามนักวิชาการถูกต้องไหมคะ เอาละค่ะ เพื่อให้ความน่าเชื่อถือมันมีโอกาสเชื่อถือได้ เราก็จะมีวิธีหรือขั้นตอนทางประวัติศาสตร์ให้เราสืบค้นเรื่องราวนี้ได้ง่ายเพียงแค่ 5 ขั้นตอนนะคะ 5 ขั้นตอนนั้นมีอะไรบ้าง ขั้นตอนที่ 1 คือกำหนดหัวข้อเรื่องที่จะศึกษา 2 รวบรวมหลักฐาน 3 การประเมินคุณค่าหลักฐาน 4 การตีความหรือการวิเคราะห์ข้อมูล และขั้นตอนที่ 5 คือการเรียบเรียงหรือนำเสนอข้อมูลอ้าวเด็กๆฟังแล้วยังงงอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละขั้นตอนว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะคะ ขั้นตอนที่ 1เอาละค่ะ คือขั้นตอนของการกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา เอ๊ะทำยังไงนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการที่เราจะศึกษาเรื่องราวในประวัติศาสตร์ เราจะต้องเริ่มด้วยความสงสัย อยากรู้อยากเห็นเรื่องราวที่มีมาแต่เดิม ดังนั้นผู้ที่จะศึกษาจะต้องเริ่มจากการกำหนดชื่อเรื่องให้ได้ซะก่อนว่าชื่อเรื่องเนี้ยนะคะ เราจะศึกษาสถานที่สำคัญหรือสถานที่เราอยากจะรู้ว่าในจังหวัด นี้มีอะไรสถานที่ท่องเที่ยวเนี้ยมีความสำคัญอย่างไรเราก็ต้องตั้งประเด็นนะคะ ประเด็นที่ 1 คือกำหนดหัวข้อเรื่องที่จะศึกษา เอาละค่ะ ประเด็นที่ 2 ก็คือการรวบรวมหลักฐาน ถ้าเราอยากจะทราบว่าจังหวัดสุโขทัยเนี่ย มันมีความสำคัญในประวัติศาสตร์ในอดีตอย่างไร เราตั้งหัวข้อแล้วใช่ไหม เราก็ไปต่อขั้นตอนที่ 2 คือการรวบรวมหลักฐานนะคะ การรวบรวมหลักฐานก็คือการ เอาหัวข้อที่จะศึกษา ซึ่งมีทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรรวบรวมมาเลยค่ะ นะคะ รวบรวมมาทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะประเมินขั้นตอนที่ 3 คือการประเมินคุณค่าของหลักฐานทำยังไงคะ มันเป็นวิธีการประเมินหลักฐานที่เราหามาได้ใช่ไหมคะ แล้วเอามาวิพากษ์โดยการพิจารณาคือใช้ความคิดนะคะ ว่าหลักฐานแต่ละชิ้นที่เรานำมาเนี่ยมันน่าเชื่อถือได้หรือไม่หาข้อเท็จจริงนะคะ และนำมาอ้างอิงนะคะ นี่คือขั้นตอนที่ 3 ส่วนขั้นตอนที่ 4 นะคะ เมื่อเราทราบแล้วว่าหลักฐานที่เราหามารวบรวมมาได้มีข้อ มีข้อสงสัยไม่มีข้อสงสัยใดๆนะคะ แล้วเราก็นำมาหาข้อเท็จจริงมันน่าจะถูกต้องแล้ว และเอามาตีความในขั้นตอนที่ 4 มาวิเคราะห์โดยเจตนาที่แท้จริงของหลักฐานไม่ว่าจะใช้ภาษาหรือใช้ขนาดรูปร่างสภาพสังคมหรือการวิเคราะห์ถึงหลักฐานและข้อมูลที่ได้รับเอามาตีความก็คือการพิจารณา เมื่อพิจารณาเสร็จแล้วปุ๊บ ขั้นตอนที่ 5 นะคะทำการเรียบเรียงหรือการนำเสนอนะคะ การเรียบเรียงนำเสนอเนี่ยมันจะมีความสำคัญมากโดยผู้จะศึกษาประวัติจะต้องนำข้อมูลทั้งหมดมารวบรวมแล้วเรียบเรียงนำเสนอให้ตรงกับประเด็นหัวข้อที่ตนเองสนใจ เอาละค่ะ ฟังแล้วเด็กๆก็ยังสงสัยเอาตัวอย่างไปแล้วกันค่ะ คุณครูก้อยจะมีตัวอย่าง สถานที่ที่เราจะศึกษาค้นคว้าเรื่องราวในท้องถิ่น 2 ที่นะคะที่แรกไปที่วัดตโนดหลวงวัดตโนดหลวงคือหัวข้อที่เราจะกำหนดเรื่องถูกต้องไหมคะเอาละค่ะเมื่อเรากำหนดหัวข้อเรื่องแล้วว่าเราจะศึกษาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับความเป็นมาของวัดตโนดหลวงเราก็ไปขั้นตอนที่2เลยค่ะคือการรวบรวมหลักฐานรวบรวมหลักฐานที่เราได้มามีทั้งที่เป็นลายลักษณ์อักษรมีอะไรบ้าง 1. หนังสือประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระอริยวงศาคตนะคะยานสมเด็จพระสังฆราชเราได้หนังสือมาแล้วหนังสืองานราตรีสหภูมิเพชรบุรีเราได้มาละ2เล่ม3คือทะเบียนวัดเราได้มาละ3เล่มเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็เช่นโบราณสถานก็คือวัดตโนดหลวงใช่ไหมคะพระอุโบสถที่มีลักษณะคล้ายเรือสำเภานะคะและก็คำบอกเล่าของคุณพ่อพุ่มคุณแม่เนียนก็คือผู้ที่รู้ประวัติศาสตร์ในวัดตโนดหลวงนั่นเองเอาละค่ะเมื่อรวบรวม ข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเสร็จแล้วเราจะไปขั้นตอนที่3คือการประเมินคุณค่าของหลักฐานการทำการศึกษาหลักฐานหลักฐานมีอะไรบ้างหาได้ที่ไหนเมื่อไหร่และอย่างไรหลักฐานนั้นคืออะไรคือวัดตโนดหลวง ที่ไหนคือสร้างหมู่บ้านตโนดหลวงหมู่ที่9ตำบลบางเก่าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีและสร้างเมื่อไหร่ล่ะก็ก่อสร้างขึ้นราวปลายสมัยอยุธยาหรือต้นรัชกาลรัตนโกสินทร์โทษทีนะคะอย่างไรก็คือมีหลักฐานที่เห็นอยู่ปัจจุบันก็คือพระอุโบสถมีลักษณะคล้ายเรือสำเภามีประตูเดียวหันหน้าไปทางทิศตะวันออกและมีหน้าต่าง2บานอันนี้คือการประเมินคุณค่าของหลักฐานนะคะเอามาเรียบเรียงนะคะจากนั้นมาตีความวิเคราะห์ข้อมูลมาเรียบเรียงเลยค่ะ วัดตโนดหลวงตั้งอยู่ในหมู่บ้านตโนดหลวงหมู่ที่9ตำบล บางเก่าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเป็นวัดโบราณ สถานนะคะสันนิษฐานว่าก่อสร้างขึ้นราวปลายสมัยอยุธยาหรือต้นรัตนโกสินทร์ไม่ปรากฏว่าใครเป็นผู้สร้างแต่มีหลักฐานที่เห็นอยู่ปัจจุบันคือพระอุโบสถมีลักษณะคล้ายเรือสำเภามีประตูเดียวหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะมีหน้าต่างสองบานอุบาสถ นะคะอุโบสถโทษทีค่ะลักษณะนี้นั้นเป็นรูปลักษณะศิลปะในสมัยอยุธยาและเรียกอุโบสถลักษณะนี้ว่าอุโบสถมหาอุดนี่คือการตีความวิเคราะห์ข้อมูลนะคะเมื่อเราตีความวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จเราจะเรียบเรียงและการนำเสนอเราก็จะเอาภาพ ที่เราได้ถ่ายมาที่เก็บมานะคะเอามาใส่ใน แผ่นนะคะอาจจะเป็นแผ่นพับใบปลิวแผ่นโปสการ์ดโปสเตอร์ที่เราจะนำเสนอข้อมูลนะคะเหมือนกับการรายงานหน้า หน้าชั้นเรียนนะคะเราก็จะต้องมีรูปภาพใช่ไหมออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเราได้ทำการศึกษาข้อมูลแล้วเอามานำเสนอให้ ทำไมคะให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะคะจากนั้นเราก็เขียนรายละเอียดลงไปนะคะเราก็เอารายละเอียดจากขั้นตอนที่4มาเรียบเรียงนะคะลำดับขั้นตอนให้ถูกต้องนะคะหน้าตาของมันก็จะเป็นแผ่นโปสการ์ดออกมาหน้าตาสวยงามแบบนี้ นะคะเอาละค่ะนี่ต่อไปเป็นกิจกรรมใบงานซึ่งนักเรียนจะได้ไปสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นของตนเองเอาละค่ะก่อนอื่นไม่ต้องตกใจนะคะมันไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนระดับป.4 ใบงานของครูก้อยนะคะจะให้ทำในสัปดาห์ที่9และสัปดาห์ที่10นะคะเพราะนั้นใบงานนี้นะคะให้ทำ2สัปดาห์เพราะนั้นสัปดาห์หน้านะคะคุณครูก็จะส่งคลิปเก่าให้นักเรียนนะคะและไปทำมานะคะให้ใช้2สัปดาห์นะคะใบงานนี้นะคะเอาละค่ะทีนี้ครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะก็คือการนำเสนอการสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นมี5ขั้นตอนนะคะเด็กๆจะต้องสืบค้นว่าเด็กๆอยากจะทราบสถานที่ ท่องเที่ยวหรือทางประวัติศาสตร์ที่ไหนนะคะนักเรียนก็ทำตามขั้นตอนวิธีการสืบค้นมา5ขั้นตอนละครูก้อยจะยกตัวอย่างนะคะ การสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นนะคะคุณครูเสนอในเรื่องของท้องถิ่นในเมืองมีนบุรีของเรานะเพราะว่าเด็กๆชั้นป.4 ยังไม่ทราบความเป็นมาของมีนบุรีเอาง่ายๆแล้วกันนะคะตัวอย่างการสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นเมืองมีนบุรีอ้าวถ้าคุณครูอยากจะทราบประวัติ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเมืองมีนบุรีล่ะ เด็กๆพอจะรวบรวมข้อมูลได้ไหม เด็กๆก็จะตั้งหัวข้อชื่อเรื่องใช่ไหมคะว่าพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นมีนบุรีนี่คือขั้นตอนที่1คือการกำหนดหัวข้อใช่ไหมคะเราได้หัวข้อแล้วว่าพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นมีนบุรีจากนั้นเราก็จะไปเข้าสู่ขั้นตอนที่2ถูกต้องไหมคะอ้าวขั้นตอนที่2ว่ายังไงคะขั้นตอนที่2เราก็จะทำการรวบรวมข้อมูลนะคะ รวบรวมข้อมูลมีทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ครูก้อยหามาก็หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็เช่นหอจดหมายเหตุมีนบุรีบันทึกประวัติเมืองมีนบุรีส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเมืองมีนบุรีเข้าของเครื่องใช้โบราณโบราณสถานโบราณวัตถุห้องขังนักโทษใต้ดินนะคะเป็นขั้นตอนที่2ใช่ไหมคะเป็นการรวบรวมข้อมูลเราไปสู่ขั้นตอนที่3 นะคะ ขั้นตอนที่ 3 คือการประเมินคุณค่าของหลักฐานว่าหลักฐานมีอะไร หลักฐานมีอะไรคะในชาร์ตนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเมืองมีนบุรีใครเป็นผู้สร้าง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ไหนที่บริเวณสำนักงานเขตมีนบุรีใช่ไหมคะสร้างเมื่อไรสร้างขึ้นเมื่อ ปีพ.ศ. 2445 สร้างอย่างไรมันเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์เป็นไม้สักทองทั้งหลังอายุกว่า 100 ปี เหตุใดเดิมเคยเป็นศาลากลางจังหวัดมีนบุรีเมื่อสมัยที่มีนบุรียังมีฐานะเป็นจังหวัดอยู่นี่แหละค่ะคือทำการศึกษาหลักฐานตรวจความถูกต้องข้อมูลเท็จจริงหรือไม่นะคะแล้วเราเข้าไปสู่ขั้นตอนที่ 4 ใช่ไหมคะคือการสรุปหรือการตีความเหมือนกันค่ะเราก็สรุปมาว่าพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเมืองมีนบุรีเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม พ.ศ. 2550 ตั้งอยู่ที่ถนนสีหบุรานุกิจภายในบริเวณสำนักงานเขตมีนบุรีเดิมใช้เป็นศาลากลางจังหวัดมีนบุรีสร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็นอาคารสร้างด้วยไม้สักทั้งหลังนะสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างสมัยกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์สร้างขึ้นตั้งแต่พ.ศ. 2445 อาคารหลังนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานจากกรมศิลปากรเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2544 ปัจจุบันสำนักงานเขตมีนบุรีร่วมกับคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมเอาละค่ะนี่คือข้อมูลขั้นตอนที่ 4 นะคะในการตีความวิเคราะห์หรือสรุปข้อมูลและสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเสนอถูกต้องไหมคะเราก็ต้องมีภาพถ่ายนะคะในพิพิธภัณฑ์เห็นไหมคะภาพถ่ายอันนี้ถ้านักเรียนได้ไปที่สำนักงานเขตบุรีนักเรียนจะเห็น อาคารไม้สักหลังทองหลังนี้นะคะแบบโบราณโบราณนะคะตั้งอยู่ตรงนี้ข้างในมันก็จะมีอะไรคะมีประวัติความเป็นมานะคะ มีโบราณสถานมีโบราณวัตถุให้นักเรียนเข้าไปเยี่ยมชมมันถือว่ามันเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะเอาละค่ะจากนั้นเมื่อเราได้ภาพถ่ายแล้วนะคะเราก็ทำการอธิบายรายละเอียดทั้งหมดนะคะเพื่อพร้อมจะนำเสนอให้กับบุคคลอื่นๆได้ รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ของมีนบุรีจบ ขั้นตอนของการสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นของเรานะคะทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนชั้นป.4 นะคะจะตั้งใจทำใบงานทุกชิ้นนะคะเขียนลายมือตัวบรรจงให้สวยงามนะคะวาดภาพถ้าไม่มีภาพติดก็ให้วาดภาพมา นะคะเอาละค่ะแล้วเรามาพบกันในสัปดาห์ที่ 11 เลยเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นใบงานนี้คุณครูก้อยให้ทำ2 สัปดาห์นะคะไม่ต้องรีบตั้งใจทำเพราะร่องรอยที่นักเรียนทำชิ้นงานมาเป็นหลักฐานที่นักเรียนจะได้คะแนนนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนนะคะตั้งใจทำงานที่คุณครูมอบหมายนะคะแล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์ที่ 11 เลยค่ะบ๊ายบาย